ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูมีนนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการคูณและการหารเลขยกกำลังเนาะ ก็เราเคยได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับสมบัติของการคูณและการหารเลขยกกำลังมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนกันเบื้องต้นก่อนเนาะว่าการคูณเลขยกกำลังเนี่ยเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกของเรามีสมบัติว่าอย่างไรบ้าง พอจะจำกันได้ไหมคะ ก็จะมีสมบัติแบบนี้ก็คือจะเป็น a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นั่นเอง เมื่อ a ของเราเป็นจำนวนใดๆ และ m และ n ของเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเราไม่อยากเขียนให้อยู่ในรูปการคูณที่เป็นสัญลักษณ์การคูณที่เป็นเครื่องหมายเหมือนกากบาทแบบนี้ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปแบบของสัญลักษณ์อื่นๆได้ อย่างเช่น อาจจะเป็นจุดที่แทนลักษณะการคูณได้ หรืออาจจะเขียนติดกันไปเลย หรือเราจะเขียนเป็นวงเล็บเพื่อให้เห็นเลขยกกำลังสองจำนวนที่ชัดเจนก็ได้นะคะ ก็อันนี้เป็นสมบัติการคูณของเลขยกกำลังเนาะ เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองต่อมาถ้ามีการคูณแล้วเราก็จะต้องมีสมบัติของการหารเลขยกกำลัง เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองค่ะ ก็สมบัติคล้ายๆกันเลย ก็จะได้เป็นออกมาเป็น a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n แต่เงื่อนไขที่สำคัญของการหารก็คือ a ของเราเนี่ยไม่สามารถเป็นศูนย์ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เราพอจะเรียนรู้มาแล้วว่าการคูณกับการหารเลขยกกำลังเนี่ยเมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว เราสามารถใช้สมบัติดังกล่าวได้เลย ทีนี้คุณครูสงสัยว่าถ้าจำนวนเลขชี้กำลังเนี่ยค่ะไม่ได้เป็นแค่จำนวนเต็มบวกแล้วล่ะ สามารถเป็นจำนวนเต็มลบได้ไหมหรือสามารถเป็นศูนย์ได้หรือไม่คะทีนี้คำถามนี้เราก็ต้องหาคำตอบให้ได้เนาะว่าสมบัติเนี่ยมันสามารถใช้ได้ครอบคลุมทุกกรณีสำหรับจำนวนเต็มหรือไม่นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะจับคู่บนด้านซ้าย ให้ลองหาว่าถ้าคุณครูเนี่ยค่ะกำหนดค่า m และ n ให้ดังที่เห็นเลย ให้ลองแทนค่าดูหาออกมาว่าผลคูณโดยใช้บทนิยามของเลขยกกำลัง และผลคูณโดยการนำเลขชี้กำลังมาบวกกันตามสมบัติที่เราทบทวนไปเมื่อสักครู่เนี่ยค่าของมันทั้งสองอันเนี่ยยังคงเท่ากันอยู่หรือไม่ เมื่อเลขชี้กำลังนะคะ เป็นทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์ของเรานั่นเองนะคะ ก็คุณครูจะให้เวลาสักประมาณ ห้า นาที ลองพูดคุยกับเพื่อนและอภิปรายกันดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ ห้า นาที เดี๋ยวเรามาลองดูผลกันเนาะว่าค่าของมันเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มีค่าเท่ากันหรือไม่สำหรับทั้งสองวิธีนี้นะคะ ก็ อันดับแรกเลยถ้า m และ n ของเรานะคะเป็น ศูนย์ กับ ห้า เราก็แทนค่าลงไปใช้บทนิยามของเลขยกกำลังน่าจะพอจำกันได้อยู่ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังศูนย์คูณกับ a ยกกำลังห้านะคะ ซึ่งตามบทนิยามเลย a กำลังศูนย์ของเราเนี่ยก็หมายความว่า a คูณกันศูนย์ตัวก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะ และ a ยกกำลังห้าของเราตามบทนิยามก็หมายความว่า a คูณกันจำนวนห้าตัว ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น a ยกกำลังห้าทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าเราใช้วิธีตามสมบัติที่เราได้ทบทวนกันไปเนี่ยค่าของมันยังจะคงเดิมอยู่หรือไม่นะคะ แน่นอนว่าต้องคงเดิมอยู่แล้วก็คือจะได้เท่าเดิมเป็น a ยกกำลังห้านั่นเองนะคะ ต่อมาถ้า m และ n ของเราเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยคำตอบของเราก็จะเป็นหนึ่งเท่ากันนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น a ยกกำลังศูนย์คูณ a ยกกำลังศูนย์นะคะ ทีนี้เราลองมาดูในกรณีที่เลขชี้กำลังของเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบกันบ้าง ตัวอย่างถัดมาเนี่ยค่ะ คุณครูให้เลขยกกำลังเนี่ยเป็นลบหกสำหรับ m เนาะและเป็นสามสำหรับ n เมื่อลองแทนค่าออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็น a ยกกำลังลบหกคูณ a ยกกำลังสาม ใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังตามปกติกับบทนิยามได้เลย ก็จะกลายเป็น a ยกกำลังลบสามเหมือนกันมีคำตอบเท่ากันเลย จากตรงนี้นักเรียนพอจะเห็นแนวทางแล้วหรือเปล่าคะว่าสมบัติที่เราได้ทบทวนมาเนี่ยมันน่าจะพอเหมาะใช้ได้กับการที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบหรือเปล่า หรือเป็นศูนย์ได้ไหม ยังก่อนค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างสุดท้าย ถ้า m และ n ของเราเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มลบ ยังจะได้คำตอบที่เท่ากันอยู่หรือไม่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้เหมือนกันไหมเอ่ย จากการที่ทำพูดคุยกับเพื่อนเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังลบห้าคูณ a ยกกำลังลบเจ็ดคำตอบก็ได้ออกมาเป็น a ยกกำลังลบสิบสองเหมือนกันเลยนะคะ จากกิจกรรมนี้เราสามารถสรุปได้เลยเนาะจากตารางเนี่ยเราเห็นแล้วว่าค่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันเท่ากันทั้งสองวิธี ไม่ว่าเลขชี้กำลังจะเป็นทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบหรือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ก็สรุปได้โดยง่ายเลยว่า สมบัติที่เราได้ทบทวนมาเนี่ย a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n สามารถหาได้จาก a ยกกำลัง m บวก n เมื่อ m และ n ของเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเลยทั้งสามกรณีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์ นะคะ ทีนี้เมื่อเราทำกิจกรรมที่เป็นการคูณเลขยกกำลังไปแล้วเนี่ยการคูณใช้ได้แน่นอน นักเรียนสงสัยกันไหมเอ่ยว่าการหารจะใช้ได้หรือไม่ ก็ให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับคู่กับเพื่อนทางด้านขวาเนาะเพราะเมื่อกี้จับคู่กับเพื่อนทางด้านซ้ายไปแล้ว คุณครูก็จะให้ค่า m และ n ออกมาเหมือนเดิม สี่ คู่นะคะ ทั้งจำนวนเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และศูนย์ของเรานั่นเอง ให้นักเรียนเนี่ยลองหาผลหารโดยใช้บทนิยามของเลขยกกำลัง และก็อีกวิธีหนึ่งก็คือหาผลหารโดยนำเลขชี้กำลังนะคะมาลบกันนั่นเอง สำหรับกิจกรรมนี้คุณครูให้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำพร้อมเพื่อนได้เลยค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ ห้า นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่าคำตอบที่ได้เนี่ยยังเท่ากันอยู่ แล้วสามารถใช้สมบัติตามที่เราได้ทบทวนกันไปได้ไหมคะ ก็ตัวแรกเลยเนาะ ถ้า m เป็น สาม และ n เป็น ศูนย์ ค่ะ ก็จะได้คำตอบออกมาตามบทนิยามของเราก็คือเป็น a ยกกำลังสามนั่นเอง ทีนี้ช่องอีกช่องหนึ่งก็จะได้เป็น a ยกกำลังสามเหมือนกัน ถูกต้องเหมือนกันเนาะต่อไปนะคะ ถ้าเป็นศูนย์ทั้งคู่เลย เลขชี้กำลังเป็นศูนย์ ผลหารของเราก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ ถูกต้อง จากสองตัวอย่างเห็นแล้วว่าคำตอบน่าจะไปในทิศทางเดียวกันเนาะว่าคำตอบมันเท่ากันเลย ทีนี้ลองดูอีกสักสองตัวเนาะ ถ้าห้ากับลบสามล่ะคะ เลขชี้กำลังเป็นห้ากับลบสาม คำตอบที่ได้เป็น a ยกกำลังแปดเหมือนกันเลยค่ะ วีแววเริ่มมาและสมบัติใช้อันเดิมได้แน่ๆหรือเปล่า ยังค่ะ ต้องดูในกรณีที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ก่อน ก็จะได้เป็น m เท่ากับลบห้าและ n เท่ากับลบสาม คำตอบของผลหารที่ได้มาก็คือจะเป็น a ยกกำลังลบสอง ซึ่งเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าคำตอบของทั้งสองวิธีเนี่ยมันยังเท่ากันอยู่ ซึ่งจากตารางนี้กิจกรรมนี้เลย นักเรียนพอจะสรุปได้ในแนวทางเดิมเลยค่ะ ก็จะได้ว่าการหาผลหารของ a ยกกำลัง m และ a ยกกำลัง n เนี่ยก็สามารถหาได้จาก a ยกกำลัง m ลบ n นั่นเองนะคะ แต่ในการหารเงื่อนไขที่สำคัญเลยสำหรับในกรณีนี้ a ของเราห้ามเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ แต่ในกรณีของ m และ n เราสามารถสรุปได้เลยว่าเป็นจำนวนเต็มใดๆก็ได้ ทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์นั่นเองนะคะก็จากสมบัติการคูณและการหารเลขยกกำลังนะคะ เราก็สามารถนำไปสู่สมบัติอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของเลขยกกำลังได้ เราลองดูเนาะว่าจากสมบัติ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เนี่ยค่ะ ที่เมื่อกี้เราได้ดูกันไปแล้วว่ามันจะสามารถหาได้จาก a ยกกำลัง m ลบ n นะคะ ทีนี้คุณครูเนี่ยจะให้ m ของเราเป็นศูนย์ เราลองมาดูกันว่าถ้า m เป็นศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นก็จะได้เป็น a ยกกำลังศูนย์หารด้วย a ยกกำลัง n นะคะ ซึ่งจากสมบัติเลยเนาะก็จะได้ว่า a ยกกำลังศูนย์ลบ n เนี่ยค่ะ มีค่าเท่ากับ a ยกกำลังลบ n นั่นเอง จากตรงนี้พอจะคุ้นๆเนาะว่า a ยกกำลังศูนย์ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ a ยกกำลังศูนย์ของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ซึ่งจากตรงนี้เลยเราก็สามารถสรุปได้เลยว่า a ยกกำลังลบ n ของเราเนี่ยค่ะ ก็คือหนึ่งส่วนด้วย a ยกกำลัง n นั่นเองนะคะ ก็จะสอดคล้องกับสมบัติเลขยกกำลังที่เราได้ทบทวนกันไปแล้วเนาะ ก็สมบัตินี้ก็จะมีประโยชน์ของเราในการช่วยทำให้เราเนี่ยหาผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้นในโจทย์ที่เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเลขยกกำลังต่อไปนะคะ ก็จากสมบัติที่เราได้ทบทวนกันมาแล้วก็เพิ่มเติมกันไปเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาสมบัติพวกนี้ไปลองทำตัวอย่างกัน ก็คุณครูจะให้โจทย์มาเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยห้ามตกใจ เห็นโจทย์เห็นตัวแปรแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถใช้สมบัติเนี่ยในการหาผลลัพธ์ได้โดยง่ายเลยนะคะก่อนอื่นเลยเราลองมาดูกันว่าสมบัติของเราเนี่ยจะช่วยให้เราคำนวณได้ได้โดยง่ายอย่างไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าสมบัติของเราเนี่ยค่ะจะมีข้อจำกัดในการที่ฐานของเราจะต้องเป็นจำนวนเดียวกัน จากโจทย์ข้อนี้หนูจะเห็นว่าฐานเนี่ยค่ะก็จะมีทั้ง A และ B เนาะหนูก็สามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปของฐานที่อยู่ในจำนวนเดียวกันเนี่ยให้มาอยู่ใกล้กันได้ก่อน เพราะว่าการคูณของเราเนี่ยค่ะมีสมบัติการสลับที่นั่นเอง ก็สามารถจัดรูปได้แบบนี้ก็จะเป็น a ยกกำลังหกคูณ a แล้วคูณอยู่กับ b ยกกำลังสิบสามคูณ b ยกกำลังสี่นะคะ ตัวส่วนของเราก็ทำในทำนองเดียวกันเลยค่ะ ก็จะเป็น a ยกกำลังสิบเอ็ดคูณ b ยกกำลังสี่และคูณ b นั่นเอง จากตรงนี้เราแยกคิดเป็นตัวเศษกับตัวส่วนก่อนนะคะ ก็เรามาดูตัวเศษกันก่อนเราเราสามารถใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังได้แล้ว ก็จะกลายเป็น a ยกกำลังหกบวกหนึ่งแล้วคูณอยู่กับ b ยกกำลังสิบสามบวกสี่นั่นเองสำหรับตัวส่วนของเราก็จะเห็นได้เลยว่า a เนี่ยค่ะมีอยู่แค่ตัวเดียวเราก็ค้างไว้ได้เลยว่าเป็น a ยกกำลังสิบเอ็ดนั่นเองสำหรับ b เราก็ใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น b ยกกำลังสี่บวกหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งจากตรงนี้เราก็ได้คำตอบออกมาอย่างง่ายเลยก็เป็น a ยกกำลังเจ็ดส่วนด้วย a ยกกำลังสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็คูณด้วย b ยกกำลังสิบเจ็ดหารด้วย b ยกกำลังห้านั่นเองค่ะ จากตรงนี้เราก็สามารถใช้สมบัติได้อีกครั้งหนึ่ง สมบัติอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ สมบัติการหารเลขยกกำลังนั่นเองนะคะ เมื่อฐานเป็นจำนวนเดียวกันแล้วหารกันอยู่ สามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะคะ แต่จากตรงนี้หนูจะเห็นได้ว่าตัวแรกอะค่ะจำนวนที่เป็น a ยกกำลังเจ็ดหารด้วย a ยกกำลังสิบเอ็ดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเลขชี้กำลังของเราเนี่ยตัวที่มากกว่ามันจะอยู่ที่ตัวส่วนเนาะเราก็สามารถใช้สมบัติเลขยกกำลังของ a ยกกำลังเจ็ดเนี่ยค่ะให้มันเป็นหนึ่งส่วน a ยกกำลังลบเจ็ดได้เพื่อในการหาคำตอบของเราเนี่ยค่ะเลขชี้กำลังจะได้เป็นจำนวนเต็มบวกเนาะแบบนี้ค่ะก็จะได้ว่าเป็น b ยกกำลังสิบเจ็ดลบห้าหารด้วย a ยกกำลังสิบเอ็ดลบเจ็ดนั่นเองแล้วเราก็คำนวณออกมาค่ะก็จะได้เป็น b ยกกำลังสิบสองหารด้วย a ยกกำลังสี่ นี่ก็คือเป็นคำตอบของข้อนี้จะเห็นได้ว่าสมบัติเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถคำนวณหาผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วและถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ คุณครูจะให้โจทย์มาอีกครั้งหนึ่งอยู่ในรูปของ สาม ยกกำลังสี่ x y ยกกำลังสอง หารด้วย สาม ยกกำลังเจ็ด x กำลังสอง ให้นักเรียนเนี่ยลองทำด้วยตัวเองก่อนเนาะ ครูให้เวลาประมาณหนึ่งนาทีแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูคำตอบกันนะคะว่าเราสามารถหาคำตอบได้โดยง่ายโดยใช้สมบัติอย่างไรบ้าง วิธีทำของเราก็คืออันดับแรกเลย เราก็จัดรูปก่อนเนาะให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ไม่ว่าจะเป็นการคูณหรือการหารที่มีฐานเดียวกันอยู่ด้วยกันก่อน จากตรงนี้หนูก็สามารถใช้สมบัติการหารเลขยกกำลังได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็น สาม ยกกำลังสี่ลบเจ็ดนะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ x ยกกำลังหนึ่งลบสอง และคูณ y กำลังสองนั่นเอง จากตรงนี้ง่ายนิดเดียวสุดท้ายออกมาเป็นคำตอบแล้วก็จะได้เป็น สาม ยกกำลังลบสาม x ยกกำลังลบหนึ่ง และคูณอยู่กับ y ยกกำลังสองนั่นเอง จากคำตอบตรงนี้นะคะ เราก็นิยมเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น y ยกกำลังสองส่วนด้วย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ของเราก็คือ สาม ยกกำลังสามนั่นเองนะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ x ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำตอบที่อยู่ในรูปอย่างง่ายของเรานั่นเองนะคะ จากสมบัติที่ได้เรียนรู้มากันในวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถนำสมบัติเหล่านี้ไปใช้ในการคำนวณหาผลลัพธ์ของคำตอบได้ต่างๆ มากมายและรวดเร็วและถูกต้องด้วยเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูจะให้ใบงานกับนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานเรื่องการคูณและการหารเลขยกกำลังนะคะ เมื่อเลขชี้กำลังของเราเป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ หรือศูนย์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องจากการที่ได้ทำผลงานออกมาแล้ว หลังจากได้คำตอบและตรวจสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้ร่วมกันว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็เราก็จะนำเสนอผลงานเหล่านั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณครูจะให้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใบงานตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วด้วย ก่อนอื่นเลยเราจะมาสรุปความรู้กันนะคะที่ได้ในวันนี้ สมบัติที่เราได้เรียนในวันนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม สมบัตินี้นั่นเอง สมบัติแรกเลยก็จะเป็นสมบัติการคูณเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งเราสามารถหาค่าของ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ได้จาก a ยกกำลัง m บวก n นะคะในการหารเลขยกกำลังของเราก็คือเราสามารถหา a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n ได้จาก a ยกกำลัง m ลบ n นั่นเองค่ะ และสมบัติสุดท้ายของเราที่เราก็ใช้ค่อนข้างบ่อยกันเลยทีเดียว ในการช่วยหาผลลัพธ์ต่างๆนะคะ a ยกกำลังลบ n ของเราเนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง n ได้นะคะ โดยที่สมบัติทั้งสามนี้ก็จะมีเงื่อนไขว่า a ของเรา จะไม่เป็นศูนย์และ m และ n ของเราเป็นจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ การคูณและการหารเลขยกกำลังของเราเป็นไปได้ด้วยดี รู้จักสมบัติและการนำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตเนาะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ